สวัสดีครับ วิธีการถอนเงินนะครับ เมื่อเราจะถอนเงินนะครับ เมื่อเรามีรายได้เกิน ห้าสิบ เอ็ม พี เราสามารถกดถอนได้นะครับ เราก็กดตรงตัวเลขสีแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขสีแดงๆนี่ครับ เรากดเข้าไปเลยครับ จิ้มเราเข้าไปนะครับ เราจะมาโผล่หน้านี้นะครับ จะมีคำว่ายื่นขอถอนนะครับ อยู่ด้านบนเลยนะครับ หน้าต่างจะเป็นแบบนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วในหน้านี้นะครับจะมีรายงานว่านะครับ บัญชีที่ขอถอนก็คือชื่อนามสกุลของเรานะครับ เลขบัญชีอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่ตัวเลขไปตรงนี้นะครับ ตัวเลข เอ็ม พี ที่เราต้องการจะถอนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่จะเข้าบัญชีของเรานั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดยื่นขอถอนเข้าไปครับ กดตรงนี้เข้าไปเลยครับ กดเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะมีรายงานว่าเราจะถอนเงินนะครับในการถอนของเรานะครับ ตามนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่า withdraw ครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเสร็จปั๊บนี่ครับ รายการที่เราขอถอนไปก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะครับ ก็จะบอกว่ารอการตรวจสอบนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วยอดเงินก็จะเข้าบัญชีของเราใน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับ ตามที่บริษัทบอกนะครับ อาจจะไวหรือช้าก็แล้วแต่ธุรกรรมที่เราทำจำนวนคนที่คนทำนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ถ้ารายการยังรออยู่แบบนี้นะครับ เราอยากจะถอนยกเลิกเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการยกเลิกนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเงินของเรายังไม่เข้าบัญชีใช่ไหมครับ ก็ยังรอตรวจสอบอยู่ เราอยากจะกดยกเลิกก่อน แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยครับ จิ้มเข้าไป มันก็จะมาโผล่หน้านี้ครับ เราก็กดคำว่า ยกเลิกคำร้องครับ เรากดยกเลิกคำร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันอีกรอบนึงนะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยกเลิกการขอถอนนะครับ เมื่อเรายกเลิกไปแล้ว การที่ถอนเมื่อกี้ก็หายไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากดถอนไปแล้วนะครับ รายการไหนที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีตัวหนังสือสีเขียวๆบอกว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ก็คือว่าบริษัทได้ทำการโอนเงินให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ